สองสามไปเลยครับเห็นไหมผมบอกแล้ว,ลวเดียวโอ้ยฉกโวยแล้วทำลายฉกโวยรับไม่ได้ทำลายแล้ว <ไป S 1> ครับ,น,บน้องจุนเริ่มครับมีเวลาให้สองนาทีนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับจรวดจุนโอเคครับรอบสองนะครับรอบแบบพุ่งไกลนะครับเริ่มครับโอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับจรวดนาค้านะครับเริ่มครับ โอเคครับโอเคเริ่มนะครับครับเสร็จแล้วนะครับคำคนแรกจะรวดอะไรจะร,ร,รวดนาซาครับจะวดนาซาคนที่สองจะรวดจะรวดในอนาคตของลุงคนระับอันที่สามครับเพิ่งเก็บเอามาใช้ครับ ันที่สี่ครับจะหลุดคนบ้าครับโอเคนะครับปากไกลนะครับหนึ่งสองสามโอ้โหใครปุ๊บโอ้โหวัดระยะได้หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบไมล์ล้านไมล์อีกรอบครับอีกรอบโอ้โห รอบที่สองนะครับเริ่มครับป้าโอ้ชิ้หนึ่งเปลี่ยนมือครับเดี๋ยวรอบชิงนะครับพร้อมนะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม โอ้โหเดี๋ยวนะไล้อีกคนอยู่นี่โอ้โหอีกคนเมื่อกี้เห็นไหมครับพุ่งไปไกลโฮมรันเลยนะครับชนะเลิศนะครับพี่ตีชนะเลิศนะครับมันจะเอายังไงอ่ะทีนี้แข่งที่โลนะครับอยู่แล้วนะครับน้องโตนกับนาธานนะครับหนึ่งสองสามไปเลยครับเดี๋ยวแล้วโอ้ยช็อกโก้ยเยอะจังเล โชคไวยแล้วไม่ได้ทำลายแล้วครับโดนบอกไปแล้วต้นจะมาติดพื้นเอาละครับอันดับหลอยโ้วที่สุดนะครับหันหน้าไปเลยครับน้องต้นอันดับหลอยถ้วยโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูแลื่องอะไรไอออนเลยนีกระดาษโลกระดาษโอ้โหของน้องต้นครับโอเคนะครับเด็กๆสนุกสนานกันมากวันนี้ต้องดูนะครับนี่มันไม่ดุนะครับ เห็นไหมบอกแล้วผมเป็นาศาสตราจารย์โลกคุณเป็นาศาสตราจารย์โลกเอาเลยครับประสาทเสียไปแล้วครับตก <c oughs> แพ้จนหลอนครับโอเคนะครับ<ม> <ไป S 2> เจอกัน EP ต่อไปนะครับผมไม่ยอมผมไม่ยอมฝากไว้ด้วยนะครับ EP ต่อไปนะ EP สองเดี๋ยวผมโชว์เก็บเรียบเลยผมเมื่อกี้ผมแค่มูแป๊เดียวเดี๋ยวผมก็เก็บเรียบมาแล้วครับ สงสัยต้องพบจิตแพทย์ด่วนแล้วครับคนนี้พี่เป็นพยาบาลเจอกันคนบ้าครับหมดแล้วโอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันอีพีต่อไปนะครับคนตกแล้ว